หนักมากค่ะ เพราะว่าซ้อมเช้าเสร็จก็ต้องรีบกลับมาเรียน พอเรียนเสร็จก็ต้องรีบกลับไปซ้อม แล้วแบบช่วงนี้ก็คือเข้มข้นมาก
หนักหลายอย่างเลยทั้งเรียนทั้งซ้อม
เรียกได้ว่าโคตรหนักค่ะ แต่ว่าสนุกค่ะ อย่างเมื่อเช้าก็เพิ่ง speed กระโดดเชือกกันมา แล้วก็รีบ speed มาเรียนอีกค่ะเดี๋ยว speed มาสัมภาษณ์แล้วก็ speed กลับไปซ้อมอีก อะไรคะ ตี 5:30 ทุกวัน
คือท่ายิงหนูชอบท่ายิง ใช่แบบมันดูสวยมันดูสง่า ใช่มันดูเท่ ใช่แล้วมันเป็นกีฬาที่คนไม่ค่อยรู้จักพอบอกแล้วก็แบบเฮ้ยจริงเหรอ ต่อให้ฟอร์มหนูดีแค่ไหนแต่ถ้าอุปกรณ์แบบ ไม่ค่อยทันสมัย ก็จะยากค่อนข้างยากค่อนข้างเล่นยากเอา 15% ไปก่อน เพราะว่าแบบยังมีฟอร์มที่แบบยังไม่สมบูรณ์แต่ว่าทัน
เอาเหรียญไหม
เอาเหรียญทอง
รู้สึกว่าก็ซ้อมมาดีค่ะ ค่อนข้างพร้อม แล้วก็เหมือนกับว่า คิดว่า performance แล้วก็เป้าหมายมันน่าจะไปในทิศทางเดียวกัน
เป้าหมายคือยังไงพวกหนูก็ต้องได้เหรียญค่ะ3เหรียญทอง คะแนนของเรามันไม่ได้ต่างกันมากค่ะ ความสามารถเราก็ไม่ได้ต่างกันมาก ถ้าเรา ตั้งใจแล้วก็ ซ้อมกันอย่างนี้ ยังไงหนูมั่นใจว่าเหรียญทองไม่ยากค่ะ
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ ไม่เข้าหาใครแล้วก็ไม่มีใครเข้าหา อาจจะเพราะว่า เล่นกีฬาด้วย แล้วก็ อะไรเดีย มีก็เห็นเขาหล่อหนูก็แบบแซวๆเอ้ยหล่อนะอะไรเงี้ยหนูแบบเป็นคนแบบ energy เยอะอะก็ได้หมดอะรุ่นพี่รุ่นเพื่อนหนูก็แซวหมด ใช่ค่ะได้ก็ดี
ยังไม่เคยครับยังไม่มีใครเคยมาหาเรื่องใช่ครับแต่ก็แบบวิชาเรียนอย่างนี้ก็ได้ไปสอนเพื่อนๆในการป้องกันตัวอะไรอย่างนี้บ้างครับ
ถ้าชีวิตประจำวันในแบบจริงจังยังค่ะ แต่ถ้ามีแบบเพื่อนมาหยอกล้อเล่น เอ้ย เล่นยูยิสูจะแข็งแรงหรออะไรอย่างงี้ มีโชว์ให้เพื่อนดูบ้างค่ะ ว่าเอ้ย มันสามารถป้องกันตัวได้จริงๆ
ติดตามการถ่ายทอดสดของกีฬาพวกเราด้วยนะคะ ฝากเชียร์ด้วยค่ะ
ยังไงก็อย่าลืมมาเชียร์กันเยอะๆนะคะ
ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกหนูด้วยนะคะ
สู้เต็มที่แล้วก็จะเอาเหรียญทองกลับมาให้ได้ค่ะ